สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Lovely BB Lover กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ BB ก็จะมาอัปเดตข่าวสารของน้องๆวง INTO1 เหมือนเช่นเดิมค่ะ และเรื่องแรกในวันนี้ก็คือ ตัวอย่างรายการ Variety All Kids of INTO1 to the Sea ออกมาแล้วนะคะทุกคนที่เราเคยเห็นคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วนะ ที่น้องๆไปทะเลกัน ตอนนี้รายการจะมาแล้วจ้า รายการนะคะจะมีกำหนดฉายทุกวันอาทิตย์ เวลา 11 โมงตรงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 3 ตุลาคมนี้เป็นต้นไปเลยค่ะ แค่เห็นตัวอย่างก็น่าดูมากแล้วค่ะ มีทั้งเล่นเกมริมชายหาด มีทั้งปาร์ตี้ มีทั้งว่ายน้ำในสระ และก็มีภารกิจบางอย่างแกล้งให้น้องๆตกใจกลัวกันด้วยนะทุกคน ตัวอย่างมาขนาดนี้แล้วรายการจะขนาดไหน แม่ๆเตรียมพร้อมไปหวีดน้องๆกันได้เลยค่ะ และเรื่องที่2ที่จะมาอัปเดตก็คือ น้อง Liuyu นะคะ ได้ร่วมงานกับแบรนด์ ARIEL ค่ะ ทางแบรนด์นะคะก็มาอัพรูปและก็คลิปของน้องแคปชั่นว่า ในการใช้ชีวิตบนเวทีการแสดง เขาคือเด็กหนุ่มที่มีชีวิตชีวาของทุกคน ยินดีต้อนรับ INTO1 Liuyu สู่ครอบครัว ARIEL นะคะ ก็เป็นผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดผ้านะคะ เป็นเหมือนผงซักผ้าชนิดน้ำเนาะ แม่ๆตามไปซื้อกันได้จ้า และเรื่องที่3ที่จะมาอัปเดตก็คือ ทางนิตยสาร men's uno Young นะคะ ฉบับเดือนตุลาคมหน้าปกน้องเคอหยีได้ปล่อยคลิปวิดีโอ แล้วก็รูปภาพมายั่วๆใจแม่ๆเพิ่มเติมกันอีกแล้วค่ะ อยากจะบอกว่าปังมาก หล่อมาก คอนเซปต์เหมือนกับว่าร่วมโบยบินไปกับน้องเคอค่ะ แม่ๆน้องเคอไม่เปย์ไม่ได้แล้วนะ ถ้ารูปน้องจะมาปังขนาดนี้นะคะทุกคน ต้องมีเก็บค่ะ ต้องมีเก็บ เรื่องต่อไปที่จะมาอัปเดตนะคะ ก็คือน้อง Patrick นะคะ จะมีไลฟ์กับทางงาน BALMAIN Fashion Show Spring Summer Series นะคะ วันที่ 30 กันยายนนี้ เวลา 15 นาฬิกาค่ะ ทางงานนะคะได้ปล่อยคลิปของน้อง Patrick ออกมาแคปชั่นว่า Tencent Fashion จับมือกับ Patrick นำคลิป BALMAIN Cool Fashion Show มาฝาก เชิญชวนท่านมาสัมผัส งานครบรอบ 10 ปีของการเป็น Creative Director คุณโอลิเวอร์ รุสติง ผู้รังสรรค์ไอเดียใหม่ๆอย่างยอดเยี่ยม แม่ๆก็ตามไปดูไลฟ์ของน้อง Patrick กันได้ค่ะ และต่อไปนะคะ น้อง Mika นะคะ ก็จะมีไลฟ์กับทางนาในวันที่ 30 กันยายนนี้เช่นกันค่ะ เวลา 6 โมงตรงนะคะ แม่ๆน้อง Mika ก็เตรียมเงินไปเปย์น้องกันได้จ้า น้องขายอะไรก็ตามไปซื้อกันจ้า และเรื่องสุดท้ายที่บีบีจะมาอัปเดตในวันนี้นะคะ บีบีก็จะมาอัปเดตรูปแล้วก็คลิปที่น้องๆอัพลงโซเชียลกันเหมือนเดิมค่ะ เริ่มต้นด้วยน้อง Santa นะคะ ก็มาอัพคลิปแคปชั่นว่าคอมพิวเตอร์ของฉันนะคะ ก็เป็นคลิปน่ารักน่ารักที่น้องมาอัพลงค่ะ มาสร้างรอยยิ้มให้กับแม่ๆเนาะ ต่อไปน้อง Liuyu นะคะ ก็มาอัพคลิปจากทางแบรนด์ที่น้องไปร่วมงานนะคะ แคปชั่นว่า ทุกคนเดาได้ไหมว่าเสื้อผ้าและเครื่องใช้ของผมสะอาดหรือเปล่า มีผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่เพียงแค่บนเวทีการแสดงเท่านั้น ทุกๆช่วงเวลาในชีวิต ผมก็สามารถที่จะสบายใจได้นะคะ ค่ะ ก็ขายของเก่งค่ะน้องคนนี้นะคะ สินค้าก็น่าใช้นะ และคนสุดท้ายนะคะ น้อง Linmo ก็มาอัพรูปแคปชั่นว่า วันใหม่ให้พวกเรากดไลค์ให้กับตัวเองอรุณสวัสดิ์นะคะ ก็มาแบบน่ารักเลย มาบอกอรุณสวัสดิ์แม่ๆเนาะแม่ๆจะได้เริ่มต้นเช้าวันใหม่อย่างสดใสค่ะ และนี่นะคะก็คือทั้งหมดที่บีบีมาอัปเดตในวันนี้นะคะ รีบมาอัปเดตเลยกลัวจะไม่ทันนะคะ เพราะว่าวันนี้น้อง Patrick กับน้อง Mika มีงาน เดี๋ยวแม่ๆจะตามไปดูไลฟ์ไม่ทันนะคะ และถ้ามีอะไรเพิ่มเติมอีกบีบีจะมาอัปเดตอีกครั้งนะคะ วันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อน ฝากทุกคนกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับบีบีด้วยนะคะ ขอบคุณล่วงหน้าค่ะ วันนี้ไปก่อนแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย